ความเจริญสุขสวัสดีเจริญในธรรมกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกคนทุกท่าน ขอโอกาส
ไปทางนี้ก่อนก็ได้
นำสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจ ตังเว ทิตาโพ วินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง โฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถ ปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ แผ่เมตตา ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
หมายถึงฆาตกร ฆาตกร
ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะคะนั่งสมาธินะคะสงบจิตใจสัก3 นาทีเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ อันดับแรกนะคะให้เราโอมพร้อมกันหนึ่งครั้งค่ะ โอ เชิญพี่น้องนั่งสมาธิ3 นาทีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สาธุเจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านนะคะ อ่ะระหว่างรอพระอาจารย์นะคะ ทบทวนอะไรสักเล็กน้อยเนาะ ก่อนหน้านั้นมีที่เป็นตารางตัวเลขใช่ไหมคะแล้วก็จะมีแต่ละตัวเนี่ยจะมีลักษณะของว่าถ้าใครมีเลขไหนจะมีการขีดเส้นเนาะว่าบ่งบอกถึงอะไรใช่ไหมคะแต่มันจะเป็น3ตัวเลขใช่ไหมเราพอจะจำกันได้ไหมคะเช่นคนที่มี1 2 3เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเส้นศิลปินถูกไหมมีศิลปะในตัวเองนะคะทำอะไรก็มีอาร์ติสนิดนึงนะอาจจะทำอะไรตามใจตัวเองสักเล็กน้อยใช่ไหมอันเนี้ยเส้นพวกนี้ใครมีเส้นไหนบ้างอยากจะให้ออกมาแชร์กันนิดนึงนะคะ เช่น1 2 3จำได้ไหมหน้าที่12ใช่ไหมคะที่เรามีเอกสารอยู่เนาะ1 2 3จะเป็นเส้นศิลปะอย่างที่อยู่บอกเนาะ เหมือนยกตัวอย่างว่าจะถ่ายภาพเนี่ยโอ้ก็ต้องมีการวัด9ช่องใช่ไหมมุมไหนอยู่มุมไหนเพื่อความสวยงามนะคะก็จะเป็นการว่าอ่ะถ้าเกิดว่างานไหนพอใจก็จะรับงานนั้นนะคะแต่ก็มีเหตุผลอยู่อะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็เป็นสิ่งที่ทำตามอารมณ์ศิลปะศิลปินพวกนี้ก็จะมีความคิดสร้างสรรค์สูงใช่ไหมคะแต่ว่าก็ต้องมีการควบคุมสติตัวเองเนาะอย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะใครมีเส้นไหนบ้างจำได้ไหม มีใครมีเส้นไหนบ้างคะพี่ใหญ่มีเส้นไหนไหม369ใช่ไหมจำได้
มี 2 3
มี1 2 3 3 3 6อ่ะ
336
เส้นเดียว
1 2 3มีแชร์ให้เพื่อนหน่อยได้ไหมคะ รู้สึกเป็นแบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
1 2 3
ครับก็ รู้สึกใช่ครับเป็น
มีศิลปะนะ
ประโยชน์เป็นศิลปะใช่ก็คือทำอะไรก็จะค่อนข้างจะ ตอนแรกไม่ค่อยมีอะครับพอเพิ่งจะมามีไม่นานมานี้ประมาณ4-5 ปีเนี่ยฮะใช่
แสดงว่าอยู่ระดับไหนคะถ้าเป็นเลขหนึ่ง
ระดับน่าจะระดับ3แล้วมั้งครับใช่ครับตอนแรกไม่ค่อยมีคือทำอะไรลวกๆแต่ตอนนี้คือเริ่ม
ใช่อยู่ระดับ 3 ละเอียดละออ
พัฒนาแล้วใช่ครับแล้ว
อ๋อ 3
ก็จะค่อนข้างที่จะ
อ่า
อะไรนะอะไรนะ จะแบบว่าทำตามใจตัวเองคือไม่ค่อยฟังใครครับส่วนมาก
อ่า
อ๋อมี 789
บางทีรับงานเนี่ยก็ไม่ได้เห็นแก่เงินนะว่าถ้าเกิดอยากชอบอยากช่วย
อ่า ใช่บางทีทำฟรีประจำ
ถูกใจ
ถ้าชอบก็จัดไปอะไรเงี้ย
อ่า
เพิ่งรับงานไป
สวย
<laughs>
ที่เยอรมันนะครับก็เขาก็จะให้บอกเออก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาจะให้เงินแบบว่าเป็นเซตแต่ว่าผมว่าเอาที่อยู่ happy ดีกว่า
อ่าเห็นไหมแสดงว่าพอใจงานนั้น
เออประมาณนี้คือเรา ใช่คือเราก็แบบ ไม่เป็นไรครับ
อ่า
<laughs> เสียหน้าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
นั่นไงเห็นไหมหนึ่งสองสามขอบคุณพี่บอยค่ะพี่บอยเนี่ยมีการอยู่ที่ประเทศอังกฤษแล้วก็เป็นการใช้ศิลปะการนวดในการแล้วก็ใช้การสอน
ใช่
ไม่ได้นวดอย่างเดียวหัตถการอย่างเดียวสอนด้วยแล้วก็มีตำแหน่งแชมป์โลกนะคะของการนวดตบมือให้พี่บอยหน่อยเพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะ add Facebook หรือติดตาม Facebook ก็
add ได้ add ได้
จะมีข่าวของการทำงานต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการนวดหรือการสอนเนี่ย